ทีนี้อะไรเป็นสิ่งที่ขวางโสดาบันต้องรีบเลิก นะ จึงทำ หนังสือรวบรวมสิ่งที่ขวางโสดาบันคือเล่มนี้นะ เดรัจฉานวิชา นะนี่ขวางโสดาบัน เดรัจฉานวิชามีอะไรบ้าง ในนี้รวบรวมไว้ให้หมดแล้ว นะ พระองค์ตรัสไว้ถึง13พระสูตร เหมือนกันหมดเลย หนึ่งพระสูตรตรัสเกี่ยวกับตถาคตไม่ทำเดรัจฉานวิชา อีก12พระสูตรตรัสบอกภิกขุห้ามทำเดรัจฉานวิชา นะ ให้เว้นขาด เพราะมันขวางโสดาบันขวางอริยบุคคล รวมถึงฆราวาสด้วยที่เข้าไปเกี่ยวข้อง เพราะเธอกำลังเข้าสู่มิจฉาทิฏฐิว่า สุขทุกข์หรือกรรมเกิดจากผู้อื่นบันดาล เราเชื่อไหมว่ามีน้ำศักดิ์สิทธิ์มาบันดาลให้เราดีเลวได้ เราเชื่อไหมว่ามีป่าไม้ศักดิ์สิทธิ์ สวนศักดิ์สิทธิ์รุกขเจดีย์ศักดิ์สิทธิ์นะมีเทวดามีพรหม ดลบันดาลให้เรา ดีเลวได้รับสุขได้รับทุกข์นะ ถ้าเชื่อผู้เจ้าบอกเธอยังเข้าใจผิดอยู่มีมิจฉาทิฏฐิอยู่ คติของผู้มีมิจฉาทิฏฐิตถาคตตรัสไว้สองอย่างในปกหลังนี้คือ นรกหรือกำเนิดเดรัจฉาน นะ พระศาสดาไม่มีการพูดเล่น ไม่พูดเพ้อเจ้อไม่พูดล่อลวงมหาชน มีสติสัมปชัญญะในการพูดทุกครั้ง กำหนดสมาธิทุกครั้งในการพูดไม่พลาดแม้แต่คำเดียว นี้จึงเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วง จึงต้องนำมาเปิดเผยคำตถาคตยิ่งเปิดเผยยิ่งรุ่งเรืองปิดบังไว้ไม่รุ่งเรือง เราจะได้ สมาทานตนออกจากเดรัจฉานวิชาออกจากมิจฉาทิฏฐิกันซะ พระองค์แจกแจงไว้ กับมหาราชะกับมานพกับหลายๆคน กับกษัตริย์ ว่ามีอะไรบ้าง การดูหมอดูฤกษ์ดูยามสะเดาะเคราะห์ปลุกเสกบวงสรวงแก้บน สอนมนต์กันผีทำยันกันบ้านเรือน นะการปลุกเสกการรดน้ำมนต์การพรมน้ำมนต์ นี้ล้วนเป็นเดรัจฉานวิชานี้ยกตัวอย่าง มีอีกมากหลายสิบหน้า ลองไปอ่านดูนะ เพราะสิ่งนี้ ไม่ได้ให้ผลจริง พระองค์จะต้องออกมาพูดถึงสิบสิบเที่ยวทำไม เพราะมันไม่ได้ให้ผลแต่สัตว์ทั้งหลายคิดว่ามันให้ผลมันดลบันดาลได้ เธอกำลังเข้าใจผิด นะ ดังนั้นณปัจจุบันนี้ เราชาวพุทธกำลังเข้าใจผิด นะ และเรายังเอาชื่อของพระศาสดาเรา ไปการันตี นะ ไปยืนยันว่าเป็นคำสอนของตถาคต โอ้เข้าใจผิดหนักเข้าไปอีกนะ มีเขียนไว้ในพระไตรปิฎกแต่เป็นส่วนอรรถกถา ถ้าเราไปดูในฉบับมหามงกุฎ นะเราจะเห็นว่า เขาเขียนไว้ว่าพระอานนท์เอาบาตรพุทธเจ้าไปทำน้ำมนต์ประพรมไปทั่วพระนครราชคฤห์ เอาแสดงว่าพระเจ้าอนุญาตให้ทำสิทำได้ละสิ แต่ปรากฏว่าพระสูตรนี้อ่านให้ดีๆตรงต้นเขาเขียนว่าพระโบราณอาจารย์รจนาไว้ว่า เนี่ยคำแต่งใหม่ เมื่อเป็นคำแต่งใหม่ เนื้อหาที่อยู่ในพระไตรปิฎกนี้จึงขัดกับเนื้อหาในพระไตรปิฎกในพระสูตรอื่น พระไตรปิฎกขัดกันเอง เพราะคำหนึ่งไม่ใช่คำพุทธเจ้าส่วนคำพุทธเจ้าจะมีอีก13พระสูตรที่ ปฏิเสธ สิ่งนี้ปฏิเสธการรดน้ำมนต์และทำน้ำมนต์ <coughs> พระศาสดามีความเมตตากับพวกเราเวลาห้ามอะไร เวลา กล่าวคำขนาบดุด่าว่ากล่าวเนี่ยดุด่าว่ากล่าวด้วยความเมตตา เหมือนกับ ภิกขุกลุ่มหนึ่งที่มากราบพระพุทธเจ้า เจอภิกขุเจ้าถิ่นก็สนทนากันเสียงดัง ไปถึงเสียงไปถึงพระพุทธเจ้าพระเจ้าถามอานนท์เนี่ยใครมาทำอะไรกันเสียงดัง พระอานนท์ก็บอกภิกขุมาจากเมืองนั้นเนี่ยมาปฏิสันถารกับภิกขุเจ้าถิ่นกันเสียงดังไป บอกไล่ไปให้หมดเลย นะ พระศาสดาไล่เนี่ย นะมีเหตุปัจจัยนะ ภิกขุกลุ่มนั้นทราบ ก็เลย ออกไป ผู้นำของภิกขุกลุ่มนั้นเป็นผู้นำผู้ฉลาดบอกว่า ตถาคตต้องอาศัยความเมตตากรุณาแก่พวกเราแน่นอนที่ไล่พวกเราออกมานี่นะเพราะฉะนั้นเราต้องปรารภความเพียรให้ยิ่งกว่าประมาณ เราไปปรารภความเพียรกันที่ริมฝั่งแม่น้ำวัคคุมุทากันเถอะ นะ ก็เลยไปปรารภความเพียรที่นั่น เข้าพรรษาเสร็จออกมา พระเจ้าถามพระอานนท์ อานนท์แสงสว่างเรืองๆอะไรอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำวัคคุมุทา พระอานนท์ก็บอกว่า ภิกขุกลุ่มที่ตถาคตไล่ไป ไปปฏิบัติธรรมกันอยู่ที่นั่น บอกไปเรียกภิกขุกลุ่มนั้นมาสิ ภิกขุกลุ่มนั้นก็พระอานนท์ก็ ให้คนไปเรียกมามาเสร็จ ก็มานั่งต่อหน้าพระศาสดาเงียบเลยทีนี้ไม่กล้าคุยเลยเงียบกริบ ผู้เจ้าก็นั่งเงียบ พระอานนท์ก็ เข้าไปหาพระศาสดาบอกว่า ตอนนี้ภิกขุพร้อมแล้วขอพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงปฏิสันถานกับหมู่ภิกขุเถิด ผู้เจ้าก็เงียบไม่พูด ผ่านยามหนึ่งไปยามที่สองพระอานนท์ก็มาเตือนผู้เจ้าอีก บอกว่าหมู่ภิกขุพร้อมแล้ว นะผู้เจ้าก็เงียบ ผ่านไปยามที่สาม จะสว่างแล้ว ผ่านไปสามยามพระอานนท์ก็มาเตือนอีก ผู้เจ้าก็บอกว่า <coughs> เรากับหมู่ภิกขุเนี่ยเข้าอเนชาสมาบัติ คุยกันเรียบร้อยแล้ว นะ อานนท์ไม่ทราบนะ ก็กลายเป็นว่าภิกขุกลุ่มนั้นที่ผู้เจ้าไล่ออกไปเนี่ย อาศัยความเอ็นดูกรุณาในตรงนี้ เกิด มานะปรารภความเพียรจนกระทั่งได้บรรลุธรรมกันหมด นะ จึงเป็นเหตุให้พระเจ้าเห็นแสงสว่างเรืองๆที่ริมฝั่งแม่น้ำวัคคุมุทาก็เลยให้ไปเรียกมานะ ก็เลยยกตัวอย่างตรงนี้ให้ว่าการที่ตถาคตเนี่ยบอกห้ามหรือสั่งกล่าวคำขนาบอะไรเราเนี่ย มันเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลแก่พวกเรา ดังนั้นเดรัจฉานวิชาเนี่ย มันไม่มีศาสดาของมันหรอกอยู่ อย่าไปรักษา มันไว้เลย อย่าเข้าไปใกล้ อย่าเข้าไปสมาทานมิจฉาทิฏฐิเหล่านี้ ไม่เกิดประโยชน์ เราจะเห็นชาวพุทธจำนวนมากเนี่ยเข้าไปบนบานศาลกล่าวนะ เข้าไปไหว้พระพรหมพระภูมิเทพเจ้าพ่อเจ้าแม่เยอะมาก และถ้าโยมไปในอินเดียก็จะเจอเยอะมากอีกเช่นกัน นะ ถ้าโยมเดินไปถนนเส้นหนึ่งในอินเดียโยมจะไหว้กันไม่จบเลยซ้ายขวาสองข้างทางนี้เจ้าพ่อเจ้าแม่จะเต็มไปหมดเลยไม่จบ เรารู้จักแค่ไหนในประเทศไทยเนี่ย อินเดียมากกว่านะเยอะมาก